สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเลี้ยงปลาทะเลแล้ว และได้เก็บข้อมูล ศึกษาข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็น่าจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างครับ กับคำว่าแบคบูม ซึ่งอาจจะมีหลายคนให้คำปรึกษาครับว่า ตั้งตู้ใหม่เหรอ ทำแบคบูมสิ ของเสียในตู้เยอะเหรอ ทำแบคบูมสิ ซึ่งจริงๆแล้วแบคบูมมันคืออะไร บางคนเองก็ยังงงๆครับ ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไง มันทำงานยังไง อย่างตัวผมเองกว่าจะเข้าใจการทำงานของไอ้เจ้าแบคบูม ก็ใช้เวลาไม่น้อยเลยล่ะครับ ซึ่งในคลิปนี้เอง ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องแบคบูม ว่าไอ้แบคบูมเนี่ยมันคืออะไร มันมีข้อดี ข้อเสียยังไง ซึ่งผมก็จะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ ซึ่งในส่วนแรกนี้เราก็จะมาดูกันก่อนครับว่าแบคบูมเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร คำว่าแบคบูมนั้นจะเป็นคำศัพท์ที่มีเฉพาะในบ้านเราที่ใช้เรียกกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมาจากคำเต็มว่าแบคทีเรียบลูม หรือถ้าจะให้แปลตรงตัวก็น่าจะแปลว่าแบคทีเรียบานสะพรั่งละมั้งครับ ซึ่งผมว่ากลับไปเรียกแบคบูมเหมือนเดิมก็น่าจะดีกว่าครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับ แบคบูมคือสภาวะสภาวะหนึ่งที่แบคทีเรียมันเกิดการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว จนมีความหนาแน่นอย่างมากต่อพื้นที่ในตู้ หรือก็คือแบคทีเรียมันเยอะเกินไปนั่นแหละครับ แต่ถ้าจะถามว่าแล้วแบคทีเรียเนี่ยมันมีเยอะได้ยังไง ก็คงต้องเท้าความกลับไปไกลสักหน่อยครับ แต่ต้องขอทำความก่อนเข้าใจก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะอธิบายแบบง่ายๆ ดังนั้นผมจะตัดชื่อเรียกที่เป็นศัพท์เฉพาะทางวิทยาศาสตร์ทิ้งไป อ่ะ เริ่มกันเลย คือแบคทีเรียบนโลกใบนี้จะแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆอยู่สองแบบครับ นั่นก็คือแบคทีเรียที่สามารถหาอาหารกินเองได้ ไม่ว่าจะเป็นจากการสังเคราะห์แสง หรือจากการสังเคราะห์แร่ธาตุเคมีต่างๆ กับแบคทีเรียอีกชนิดครับ คือแบคทีเรียที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ พวกนี้จะหาอาหารกินจากแหล่งอื่นครับ ซึ่งแบคทีเรียประเภทนี้ก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกหลายแบบ ทั้งแบบที่ใช้ออกซิเจน และแบบที่ไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้ก็คือชนิดที่เราใช้เติมลงไปในตู้นั่นแหละครับ สรุปคือในตู้ของเราเนี่ยจะมีแบคทีเรียที่ไม่สามารถหาอาหารได้เองเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ มันก็เลยต้องหาอาหารกิน ซึ่งไอการกินอาหารของแบคทีเรียชนิดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของวัฏจักรไนโตรเจนนั่นเองครับ ซึ่งการทำงานของวัฏจักรไนโตรเจนก็เริ่มจากการที่ของเสียในตู้ถูกแบคทีเรียย่อยสลาย กลายเป็นแอมโมเนีย และแอมโมเนียก็ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน กลายเป็นไนไตรท์ ไนไตรท์เองก็จะมีแบคทีเรียแบบใช้ออกซิเจนมากิน ผลที่ได้ก็คือไนเตรต ไนเตรตก็จะถูกแบคทีเรียแบบที่ไม่อาศัยออกซิเจนมากัดกิน ผลที่ได้ก็คือไนโตรเจน ซึ่งนี่ก็คือวัฏจักรไนโตรเจนที่จะอธิบายแบบเร็วๆครับ แต่ถ้าเพื่อนๆงง หรือตามไม่ทัน หรืออยากเข้าใจวัฏจักรไนโตรเจนมากขึ้น ก็สามารถศึกษาจากฉบับเต็ม โดยสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆ เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรไนโตรเจน ที่ผมได้เคยทำไว้ได้เลยครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจและมองภาพของแบคบูมออก อ่ะ เมื่อเข้าใจแล้วว่าวัฏจักรไนโตรเจนมันทำงานยังไง ก็น่าจะพอมองออกแล้วล่ะครับว่าแบคบูมเนี่ยมันจะเกิดตรงไหน ใช่ครับ แบคบูมจะเกิดตรงที่แบคทีเรียมันย่อยสลายของเสีย และแบคทีเรียมันย่อยสลายไนไตรท์นั่นแหละครับ ซึ่งแบคทีเรียทั้งสองส่วนนี้ก็จะเป็นแบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนทั้งสิ้น จึงพอสรุปได้ดังนี้ครับ ว่าไอ้แบคบูมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเฉพาะในตู้ที่มีของเสียเยอะเกินไป จนแบคทีเรียไม่สามารถย่อยสลาย ให้มันหมดไปภายในระยะเวลาที่เหมาะสมครับ ซึ่งถ้าจะถามว่าไอ้ระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันนานแค่ไหน ผมก็จะบอกไม่ถูกหรอกครับว่ามันนานเท่าไหร่ เอาเป็นว่าไอ้คำว่าระยะเวลาที่เหมาะสมในที่นี้ ให้หมายถึงสมดุลครับ สมดุลก็คือของเสีย แบคทีเรีย และการย่อยสลาย อยู่ในระดับที่สมดุลกัน ซึ่งถ้าหากว่ามันสมดุล ตู้ก็จะไม่เกิดแบคบูม หรือในทางกลับกัน ถ้าแบคบูมเกิดขึ้น ก็แปลว่าตู้ของเพื่อนๆ น่าจะเริ่มมีบางอย่าง ไม่สมดุลแล้วล่ะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดมาจากของเสียในตู้ ที่มีปริมาณที่เยอะเกินไป ไม่สามารถกำจัดได้หมด โดยใช้แบคทีเรียที่มีอยู่ แบคทีเรียเองก็เลยจำเป็นที่จะต้องขยายพันธุ์เพิ่มจำนวน เพื่อให้เพียงพอต่อการกำจัดของเสีย และเมื่อแบคทีเรียเริ่มมีความหนาแน่นมากขึ้น ก็จะทำให้น้ำในตู้ของเพื่อนๆ ดูขุ่น และเมื่อแบคทีเรียชนิดนี้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น อัตราการใช้ออกซิเจนในน้ำก็จะสูงขึ้น ทำให้ออกซิเจนในตู้ของเพื่อนๆ มีปริมาณที่ลดน้อยถอยลงไป ซึ่งก็อาจจะถึงกับส่งผลกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตู้ได้เลยครับ โดยอาการแบคบูมก็มักจะเกิดขึ้นกับตู้ที่เพิ่งตั้งใหม่ๆ เพราะวัฏจักรไนโตรเจนเองก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางอะไรมากนัก และตรงนี้เองก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการตู้ล่มได้เลยทีเดียวครับ จึงถือเป็นผลเสียของแบคบูมครับ สำหรับทางแก้เอง หากตู้ของเพื่อนๆมีแบคบูมเกิดขึ้นเอง ก็สามารถแก้ได้หลายวิธีครับ แต่โดยมากที่เห็นๆกัน ก็มักจะแนะนำให้เปลี่ยนน้ำ แต่ผมต้องขอบอกเลยครับว่าการเปลี่ยนน้ำนั้นไม่ได้เป็นวิธีที่ทำให้แบคบูมหายไปโดยทันที แต่จะช่วยชะลอการเกิดแบคบูมได้บ้างเท่านั้น เพราะการเปลี่ยนน้ำในตู้ทะเลจะไม่นิยมเปลี่ยนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนมากที่สุดก็แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเปลี่ยนน้ำก็จะทำให้ของเสียในน้ำลดลง แต่ก็ไม่ได้ลดลงจนหมดหรอกครับ ซึ่งแบคทีเรียก็ยังคงอยู่ในตู้ และยังคงขยายพันธุ์ต่อไป และเพื่อนๆทราบไหมครับว่าอัตราการขยายพันธุ์ของมันนั้นรวดเร็วขนาดไหน โดยมันสามารถเพิ่มจำนวนได้ทุกๆ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที คือถ้าเพื่อนๆจะใช้การเปลี่ยนน้ำเพื่อแก้ปัญหาแบคบูมให้ได้ผลแล้วก็ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนน้ำอย่างน้อยทุกๆ ยี่สิบ นาทีเลยทีเดียวครับ การเปลี่ยนน้ำอย่างเดียวจึงยังไม่ใช่ทางแก้ปัญหาครับ หรือถ้าเพื่อนๆอาจจะเคยหาข้อมูลมาว่าแบคทีเรียที่มันเยอะแยะอยู่เนี่ย มันจะใช้ออกซิเจนเป็นหลัก เพื่อนๆอาจจะคิดว่าถ้าเราลดปริมาณออกซิเจนแล้ว แบคทีเรียก็จะตายลง ผมก็ต้องบอกว่าวิธีนี้ได้ผลครับ แต่อย่าลืมครับว่าในเมื่อตู้ของเพื่อนๆยังคงมีสิ่งมีชีวิตอยู่ การลดออกซิเจนก็ย่อมส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในตู้ของเพื่อนๆด้วย การลดออกซิเจนจริงๆแล้วไม่ยากครับ แค่เพียงเพื่อนๆปิดปั๊มน้ำ ออกซิเจนในตู้ก็จะค่อยๆลดลงแล้ว แต่แน่นอนครับว่าสัตว์ทะเลในตู้ของเพื่อนๆก็ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ดูจะได้ผลมากที่สุด ก็น่าจะเป็นการใช้ skimmer ดีๆครับ ย้ำนะครับว่า skimmer ดีๆ ช่วยปั่นเอาแบคทีเรียส่วนเกินในน้ำออก ซึ่งถ้า skimmer ดีจริง และวางอยู่ในตำแหน่งที่น้ำจะ flow ผ่านตลอดได้ แบคบูมก็จะหายไปอย่างรวดเร็วครับ หรืออย่างช้าสุดก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งวันครับ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ ยู วี หรือโอโซน เพื่อฆ่าเซลล์แบคทีเรียเหล่านี้ก็ได้เช่นกัน และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากให้แบคบูมเกิดขึ้นในตู้อีกแล้วก็ เพื่อนๆก็ควรจะต้องควบคุมปริมาณของเสีย หรืออาจจะติดตั้ง ยู วี หรือโอโซนช่วยก็ได้ครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะงงว่ามันมีแต่ข้อเสียไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีคนแนะนำให้ทำแบคบูมล่ะ ต้องบอกครับว่าจริงๆแล้วแบคบูมเองก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน เช่นตอนตั้งตู้ลั่นน้ำใหม่ๆ หากเพื่อนๆไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ทะเล แล้วเติมแบคตามปริมาณ ก็สามารถให้อาหารแบคทีเรียเป็นของเสียตั้งต้น และใส่แบคทีเรียเยอะๆไปเลย เพื่อให้เกิดแบคทีเรียจำนวนมาก ซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไป ของเสียในตู้ก็จะเริ่มลดลง แบคทีเรียบางส่วนก็จะตายไป และเข้าสู่สภาวะสมดุล ซึ่งก็จะกินเวลาพอสมควรครับ วิธีนี้อาจจะไม่ได้ช่วยลดเวลาในการรันน้ำสักเท่าไหร่ แถมยังจะเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนของแบคทีเรียอีกด้วยครับ กับที่เห็นใช้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การทำแบคบูมระหว่างเลี้ยงครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นการลดของเสียในตู้อย่างรวดเร็ว วิธีการก็คือให้เพื่อนๆปิด skimmer แล้วเติมแบคทีเรียลงไปในตู้เยอะๆ เช่น ถ้าปกติเพื่อนๆเคยเติมแบคทีเรียหนึ่งหลอด ถ้าทำแบคบูม เพื่อนๆอาจจะต้องเติมห้าหลอดครับ หลังเติมก็ให้ทิ้งไว้อย่างนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเปิด skimmer หลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าวิธีนี้มันจะทำให้ออกซิเจนในน้ำตกหรือไม่ มีผลเสียกับสัตว์ทะเลในตู้หรือเปล่า ก็ต้องบอกครับว่ามีผลแน่นอนครับ แต่วิธีนี้จะต้องพึ่ง skimmer ในการดึงแบคทีเรียส่วนเกินออก จนเข้าสู่สภาวะสมดุล ซึ่งถ้าหากว่า skimmer ไม่ดี หรือวางในตำแหน่งที่น้ำ flow ไปไม่ถึงแล้วล่ะก็ อาจจะเกิดผลเสียกับตู้ได้เช่นกัน ดังนั้นหากใครคิดจะทำแบคบูม ก็ต้องมั่นใจก่อนครับว่า อุปกรณ์กำจัดของเสียในตู้ จะต้องพร้อมและทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่เช่นนั้นแล้วก็อาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้ครับ เอาล่ะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องแบคบูม ที่ผมตั้งใจว่าจะอธิบายอย่างง่ายๆสั้นๆ ทำไปทำมาก็ยาวซะอย่างนั้น แถมจะเข้าใจง่ายหรือเปล่า ผมเองก็ชักจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วล่ะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าฟังมาถึงตรงนี้ ผมก็น่าจะพอมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับว่าเพื่อนๆก็คงไม่งงหรอกใช่ไหมล่ะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไว้เสมอๆแล้วครับว่า ตู้ทะเลถ้าเข้าใจก็ไม่ยาก และสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ